สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมมี เคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับไขควงนะครับนี่เป็นไขควง ธรรมดานะครับเนี่ย มันมีสองด้านนะครับมี ปลาย ปากแฉกกับปากแบนนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยผมจะลองดูด อันนี้ให้ดูนะครับเนี่ย มันจะไม่ดูดนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ให้ไขควงธรรมดาเนี่ยเป็นไขควงแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีทำยังไงไปดูกันเลยครับ วิธีทำก็มีดังนี้นะครับ อันนี้นะครับแม่เหล็กคือเป็นแม่เหล็กจากลำโพงที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ วิธีแรก คือก็อันนี้นะครับถู อันนี้นะครับ ถูนานๆ อันนี้นะครับแล้วมันจะเป็นแม่เหล็กแล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ย อันนี้นะครับเป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ดูดดีเลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวใช้เป็นนานๆแล้วมันก็จะกลายไม่เป็นแม่เหล็กแล้วนะครับมันก็จะไม่ดูดเหมือนเดิมนะครับดูนะครับเนี่ย ไม่ดูดแล้ว นี่ครับหมดฤทธิ์ เดี๋ยวผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้มันเป็นไขควงแม่เหล็กถาวรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไขควงนี่นะครับมันเป็นไขควงที่ถอดได้นะครับมันมีสองด้านมีด้าน ปากแบนกับปากแฉกนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองวัดดูก่อนนะครับ นี่นะครับตูดมันจะเหลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้นะครับแม่เหล็กเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้งานแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามา เอา ไขควงตอกแม่เหล็กออกมาหน่อยนึงนะครับ โอ้ย ตอก อันนี้นะครับได้มาแล้ว แต่มันใหญ่ไปเดี๋ยวเราจะทุบให้มันเล็กอีก นี่นะครับเนี่ยเอาชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เอาใส่เข้าไปในรูนะครับ ใส่เข้าไปในรู ยิ่งมีหลายๆชิ้นก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้ครับเอาใส่ไปในรูเลยนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ แทงเข้าไปนี่นะครับ นี่ดันแม่เหล็กให้ลงไปอยู่ล่างนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันนะครับ นี่ครับเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กถาวรเลยนะครับเพราะว่ามันมี แม่เหล็กที่กี้เราใส่ลงไปมันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับ เป็นวิธีทำที่ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าบางทีเรา ไปทำงานในที่แคบนะครับอย่างเช่นว่า รูน็อตอยู่ในรูเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็ไปแยงเนี่ยมันก็ง่ายนะครับ เพราะว่า อย่างทำงานในที่แคบนะครับ ถ้าชอบ ถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ